มาดูการทดสอบโปรเจคเตอร์ Epson รุ่น EB-S ศูนย์สาม นะครับ ฉายภาพยนตร์ตัวอย่างจาก YouTube นะครับนี่ครับ โอ้โห ฉายภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson โปรเจคเตอร์ EB-S ศูนย์สาม ความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับทำการทดสอบกับจอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ หรือว่า สองจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการทดสอบนะครับ ฉายภาพยนตร์ตัวอย่างจาก YouTube นะครับ อ่า อ่าคลื่นของ Wi-Fi สัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีขาดขาดหายหายนะครับ นี่ครับ Epson EB-S ศูนย์สาม นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ฉายภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ แจ่มเลยครับดูครับโอ้โหสุดยอดครับ ยอดเยี่ยมมากครับตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ Epson EB-S ศูนย์สาม นะครับ ตอนนี้กำลังทำการเสนอฉายภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอนลงสู่จอแล้วครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดมากครับ ยอดเยี่ยมครับตัวนี้ แสงแจ่มครับตัวนี้ถึงแม้จะ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนแต่แสงก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แสงแจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับสุดยอดครับ สำหรับ Epson EB-S ศูนย์สาม ตัวนี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม สุดยอดนะครับ ยอดเยี่ยมทีเดียวครับโอ้โหภาพครับดูครับแหมอ้าวอินเทอร์เน็ตไม่ไหวอีกแล้วนะครับเนี่ยหมุนติ้วๆเลย ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi จาก YouTube นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านแล้วก็เข้าดู YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณจะไม่ค่อย ดีเลยนะครับ
Five thousand years ago, Kahndaq was a melting pot of cultures, wealth,
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับดูครับ
power, and magic.
นี่คือ Epson EB-S ศูนย์สาม นะครับ ความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับ โปรเจคเตอร์ Epson ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ มี ช่องต่อเอช
Most of us had nothing,
ดี เอ็มไอ ด้วยครับ
except for the chains around our necks.
ตัวนี้นี่ สุดยอดครับตัวนี้
Kahndaq
ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับตัวนี้คุณผู้ชมแต่เน็ตเน็ตกากไปหน่อยครับหมุนติ้วๆเลยนะครับ แต่ว่าถือว่า Epson ตัวนี้ทั้งระบบแสงนะครับ ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ระบบแสงนี้ ยอดเยี่ยมเลยครับ แสงนี้แจ่มแล้วก็ยอดเยี่ยมครับดูครับ ยิ่งมีจอ
I did what needed to be
ฉายแบบนี้นะครับ ยิ่งมีจอ
imprisoned
ดีๆ แบบนี้นี่ไม่ผิดหวังเลยครับ ดูจอนะครับ
me for it.
นี่ครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมครับตัวนี้ครับ